สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกานะคะก็เรียกได้ว่าเป็นหมอลำดาวรุ่งมาแรงอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะด้วยความที่ยูกิเองเนี่ยนะคะเอกลักษณ์เธอก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะว่าเธอเนี่ยมาทางในด้านของสายหมอลำนะคะเพราะว่าเรียกได้ว่าเธอเนี่ยก็เดินสายในบทบาทของการเป็นหมอลำเนี่ยนะคะตั้งแต่เด็กๆนะคะจนถึงปัจจุบันก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มุ่งมั่นในความฝันนะคะแล้วก็ทำตามความฝันของเธอจริงๆนะคะแล้วก็ยูกินะคะอีกสิ่งหนึ่งที่เราเนี่ย ได้เห็นเลยนะคะก็คือเธอเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาจริงๆนะคะเรียกได้ว่าเธอเนี่ยนะคะมุ่งมั่นฝึกฝนตัวเองเนี่ยนะคะมาอยู่เรื่อยๆเลยเราก็ได้เห็นถึงพัฒนาการของเธอทั้งในด้านของการแสดงบนเวทีการร้องเพลงการ entertain คนดูรวมทั้งอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่เราก็เห็นเลยว่ายูกิเองเธอก็น่าจะมีพรสวรรค์ในด้านนี้แล้วก็ได้รับการฝึกฝนต่างๆนะคะจนทำให้เธอเนี่ยเก่งขึ้นมากๆเลยในด้านของการแสดงนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าในด้านของงานการแสดงเองเธอก็ผ่านงานเนี่ยมาหลากหลายทั้งการแสดงหมอลำบนเวทีนะคะก็ทำให้เธอเนี่ยฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กๆนะคะในแต่ละฉากการแสดงรวมทั้งนอกจากนั้นนะคะแสดง เอ็ม วี เนี่ยเธอก็ได้แสดง เอ็ม วี นะคะมาหลากหลายมากๆเลยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ เราก็ได้เห็นนะคะสำหรับยูกิเนี่ยนะคะเธอก็มีผลงานนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสั้นต่างๆนะคะทางด้านงานแสดงก็เรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยคอยติดตาม support เธอเนี่ยเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็อย่างล่าสุดนะคะเหมือนว่าก็จะมีการอัปเดตออกมานะคะว่าครั้งนี้เนี่ยยูกินะคะเธอก็มีผลงานละครนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นละครที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างรอติดตามกันเนี่ยเยอะมากๆรวมทั้งละครเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นละครนะคะที่เธอเนี่ยได้ร่วมงานนะคะกับศิลปินดารานักร้องเนี่ยต่างๆมากมายเลยเพราะว่าเรื่องนี้ก็เหมือนว่าเป็นละครที่เกี่ยวกับแบบว่าการร้องเพลงเกี่ยวกับหมอลำอะไรประมาณนี้นะคะโดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะเธอก็ได้มีการร่วมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นกับพี่เต๋าเศรษฐพงศ์นะคะหนูเล็กทิตินันท์นกธนดลรวมทั้งยูกิเพ็ญผกาแล้วก็อีกหนึ่งศิลปินก็คือตรีชัยณรงค์นั่นเองนะคะ ซึ่งละครในครั้งนี้นะคะก็เป็นละครที่หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างรอติดตามนะคะสำหรับเรื่องสิงโตลำซิ่งนั่นเองนะคะเป็นละครเรื่องใหม่ที่จะมีการฉายนะคะทางช่องวันสามสิบเอ็ดนั่นเองนะคะแฟนๆก็รอติดตามกันได้เลยก็เหมือนว่าจะเป็นละครสนุกสนานหรรษาเมื่อสิงโตเนี่ยจะต้องมาปะทะกับลำซิ่งคนอีสานในย่านของคนจีนอะไรประมาณนี้นะคะที่จะต้องลุกขึ้นสู้กับอิทธิพลด้วยความกตัญญูนะคะก็แค่ชื่อเรื่องแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยก็แบบว่าน่าติดตามแล้วก็น่าสนุกมากๆเลยนะคะก็ไม่อยากให้แฟนๆเนี่ยนะคะพลาดกันเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้รวมทั้งเราก็จะได้เห็นบทบาทของยูกิในเรื่องนี้นะคะว่าเธอเนี่ยรับบทเป็นอะไรนะคะแล้วก็สนุกสนานแค่ไหน แค่เห็นรายชื่อนักแสดงเนี่ยนะคะก็ทำเอาเรื่องนี้เนี่ยนะคะกลายเป็นเรื่องคุณภาพอีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะที่เราเนี่ยจะได้รับชมกันนะคะยังไงแฟนๆก็รอติดตามแล้วก็รอสนับสนุนนะคะผลงานในครั้งนี้เนี่ยกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตนะคะรวมทั้ง feedback ของละครหรือว่ายูกิเพ็ญผกาเนี่ยได้มีการไปโปรโมทละครเรื่องนี้ที่ไหนนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าพี่ๆศิลปินนักแสดงแต่ละคนเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีชื่อเสียงกันมากๆแล้วก็มีผลงานการแสดงนะคะที่น่าประทับใจครั้งนี้ยูกิเธอได้ไปร่วมงานด้วยเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ออกมาดีนะคะแล้วก็เป็นความประทับใจของแฟนๆที่คอยติดตามแล้วก็สนับสนุนมาอย่างยาวนานนั่นเองนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ